กับเรียนประธานที่สภาที่เคารพผมนายอนุสรแก้ววิเชียนผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตอำเภอบางกวยและตำบลบางไผ่พักก้าวไกลวันนี้ผมมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานจํานวนสาเรื่องครับเรื่องที่1ครับขอสไลด์เลยนะครับเรื่องที่1เป็นปัญหาจราจรและสภาพถนนครับจากรูปนะครับเป็นถนนของแยกบ้านปลายบางบ้านคลองมหาสวัสดนะครับ บริเวณถนนดังเกามีสภาพการจราจรติดขัดอย่างหนักในชั่วโมงเร่งด่วนนะครับสาเหตุมาจากสภาพถนนมีแยกคล้ายรูปตัวเอสนะครับทาให้เกิดปัญหาคอขวดประกอบกับสะพานข้ามคลองมหาสวัสด์นะครับมีสภาพเก่าชํารุดและแคบชันนะครับนอกจากนั้นยังพบรถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่วิ่งใช้ในเส้นทางดังกล่าวอย่างจํานวนมากผิดปกตินะครับจึงของหารือท่านประธานผ่านไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อหนึ่งนะครับปรับปรุงแยก ตัวเอสดังกล่าวให้เป็นสีแยกปกตินะครับตามหลักวิศวกรรมจราจรนะครับสองขยายสะพานเฉลิมพระเกียรติให้มีสภาพสมบูรณ์แข็งแรงลดความลาดชันนะครับสามบังคับใช้กฎหมายกับรถบรรทุกพ่วงขนาดใหญ่ที่ฝ่าฝืนป้ายเครื่องหมายห้ามเข้านะครับและสร้างด่านตาช่างขาวรเพื่อชั่งน้าหนักรถบรรทุกในบริเวณดังกล่าวสี่เร่งรัดการก่อสร้างถนนจํานวนสองเส้นทางครับคือถนนเชื่อมถนนพุทธมนฑลสายสามและพุทธมนฑลสายสี่ครับขอสไลด์ถัดไปครับเรื่องที่สองครับเป็นปัญหาเรื่องของน้ําท่วมและน้ําเสียในพื้นที่นะครับ ขอ้ายถัดไปครับจากรูปนะครับท่านประธานจะเห็นนะ ลักษณะของเขื่อนป้องกันน้าท่วมบริเวณริมตลิ่งแม่น้ําเจ้าพยานะครับซึ่งมีลักษณะชํารุดทรุดโทรมเสียหายและลั่วซึมอยู่บริเวณหลายจุดนะครับนอกจากนั้นยังพบว่าบริเวณท้ายของคลองอ้อมนนนะครับยังไม่มีประตูน้ําจึงทําให้น้ําจากแม่น้ําเจ้าพยาไหลย,ย้อนกลับเข้ามาท่วมบ้านเรือนของประชาชนเสียหายจึงของหารือท่านประธานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อซ่อมบํารุงรักษาเขื่อนป้องกันน้ําท่วมริมตลิ่งแม่น,น้ําเจ้าพยาไม่ให้รั่วซึม 2. ส,สร้างเขื่อนและประตูน้ําบริเวณฝั่งวัดน้อยในกรุงเทพมหานครและฝั กวยเพื่อแก้ปัญหาน้ําท่วมผ่านคลองบางกอกน้อยคลองมหาสวัสดิ์และคลองอ้อมนนครับขอสไลด์ต่อไปครับจากรูปนะครับท่านประธานนี่เป็นเพียงตัวอย่างของคลองบางสีทองครับที่มีลักษณะเน่าจึงขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งรัดในการขุดลอกครับเรื่องสุดท้ายแล้วครับท่านประธานเรื่องสุดท้ายนะครับขอสไลด์ด้วยครับในระยะเวลา11ปีที่ผ่านมาจังหวัดนนทบุรีเราไม่มีการประกาศใช้แผนผังเมืองรวมนะครับแต่ในปัจจุบันมีการมีประกาศกระทรวงมหาดไทยบังคับใช้ แผนผังเมืองรวมขึ้นมาแล้วจริงของหารือท่านประธานผ่านยังไปไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อบังคับใช้ประกาศดังกล่าวอย่างเข้มงวดเข้งคัดเป็นอย่างยิ่งเพื่อประโยชน์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งผมหวังว่าจะเป็นการรับมือกับสังคมเมืองใหม่ที่ลุกเข้ามาผ่านหมู่บ้านจัดสรรให้และรักษาชีวิตชุมชนดั้งเดิมให้อยู่คู่ขนานเกื้อกูลตอกันกันไปอย่างสมดุลขอบคุณครับ